เขากับมือที่3จะอยู่ด้วยกันนานไหมเอาล่ะมาพบกับอาจารย์แม่อาจารย์ฮันนี่กันอีกเช่นเคยนะคะลูกๆวันนี้อาจารย์แม่นะคะก็นำหัวข้อเด็ดโดนใจที่ลูกดวงนะคะถามอาจารย์แม่เข้ามาเยอะมากว่า เขาเนี่ยจะอยู่กันกับมือที่3เนี่ยได้อีกนานไหมนะคะซึ่งก็คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของคนที่มีปัญหานะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างแฟนนะคะหรือสามีนะที่ เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะลูกเรื่องปัญหามือที่3แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาจะอยู่กันได้นานไหมนะคะอยู่ได้นานแค่ไหนไปกันได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าอ่ะเรามาดูกันเดี๋ยวอาจารย์แม่ random ไพ่นะคะมาดูซิว่านะคะแฟนนะคะหรือสามีเนี่ยกับ มือที่3เนี่ยนะคะจะอยู่ด้วยกันนานไหมอยู่กันได้ไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading แล้วก็เป็นการ random ไพ่นะคะทำนายโดยภาพรวมตรงไม่ตรงอย่างไรก็อย่าไปคิดมากถ้าตรงดีๆก็เก็บไว้กดรับคำทำนายกดแชร์ถ้าไม่ตรงไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะคะลูกๆนะมาดูกันเนาะ ดูแลสถานการณ์ความรักนะคะไพ่นะคะก็ค่อนข้างที่บอกว่าก็จะอยู่ด้วยกันได้อีกสักระยะใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะไพ่ใบนี้หมายถึงเขาอาจจะย้ายไปอยู่กันแล้วหรือได้เลือกกับมือที่3ไปแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงนะคะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะได้ไปอยู่กินกันแล้วนะคะหรือได้ตกลงปรงใจเลือกไปแล้วนะคะเนี่ยนะคะซึ่งหน้าไพ่นะคะมาดูซิแล้วอยู่กันแล้วเป็นยังไง นะ อยู่กันแล้วดีไหมมาดูออราเคิลกัน อยู่กันแล้วเป็นยังไงจะอยู่กันได้นานแค่ไหนอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า นะคะ โอ้โหตายแล้วลูกๆเอ้ย เขาก็ยังอยู่กันนะคะ ยังอยู่กันดีนะคะ ยังอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะลูกๆ แต่เขาก็คิดถึงลูกๆนะ ซึ่ง มันเป็นไพ่ถึงแม้ว่าตอนนี้เขามีความสุขดีแต่ตอนนี้เขาคิดถึงลูกๆนะแล้วก็เหมือนกำลังที่จะทบทวนนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะคบหากันนะคะเป็นความลับอยู่กันแบบลับๆแล้วก็ยังไม่ทิ้งขาดจากลูกๆสักทีเดียวนะ ดูซิแล้วเขาจะกลับมาไหมล่ะมีโอกาสกลับมาไหม ก็มี กลับมาก็ทะเลาะกันอีกอะค่ะลูกปรับความเข้าใจก็ยังทะเลาะกันอีกอะค่ะลูก